Test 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 หนึ่งสองสามสี่อ่ะลองดูนะครับ นี่ลองตั้งไมค์ฝั่งนี้ดู โอเค สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆผู้รักสุขภาพนะครับ วันนี้ก็ เป็นคลิปตอนที่ห้าแล้ว ผม เจคนแฮกร่าง Body Hacker ติด แฮชแท็ก ไดเอ็ทวิถีพุทธนะครับ วันนี้ ก็เหมือนเดิมขี้เกียจเล่นนี่แหละ ผมไม่ได้ออกกำลังกายอะไรมากมายเลย แต่คนคิดว่าผมน่าจะออกกำลังกายเยอะ ไม่หรอกครับ ผมเป็นคนแฮกร่างอยู่แล้วครับ ผมรู้วิธีครับ ไม่จำเป็นต้องออกเยอะขนาดนั้น แต่สิ่งที่ผมไม่ลืมนะครับ ผมจะเล่นประจำอย่างน้อยก็ได้ยืดเส้นยืดสาย ถ้าผมไม่โหนบาร์ ผมก็จะ เล่นตัวนี้ครับ อ่ะ วันนี้พี่ๆน้องๆมาออกกำลังพร้อมๆกับผมนะครับ ออกกำลังไปด้วยกันเลย ผมจะเล่นในท่าที่ผมถนัดก่อนนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าเสียงวันนี้จะโอเคหรือเปล่า ข้างบ้านไม่รู้มันตัดไม้แต่เช้าแล้วไม่รู้มันกินยาบ้ามาหรือเปล่านะครับ เนี่ย โอเค ไปด้วยกันเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ล้อคู่นะครับ ล้อคู่ วงล้อ เส้นผ่าศูนย์กลางสิบนิ้ว สำหรับผมนะครับ ผมคิดว่า เนี่ย ไอ้สองตัวเนี่ยสิบนิ้วเหมือนกันนะครับ นะครับ ล้อเดียวกับล้อคู่ นะครับ ก็ ถามว่าหนักไหม มันก็ไม่หนักเท่าไหร่หรอกครับ เนี่ย มาสักสองกิโลได้มั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ มันเป็นเครื่องมือสำหรับออกกำลังกายอยู่ในบ้านนะครับ โอเค ตอนนี้ นะครับ คนแฮกร่างตอนนี้ ผมกะว่าจะมาคุยกับพี่น้อง เรื่อง อ่า โรคอ้วนนะครับ โรคอ้วน ตอนนี้ตั้งชื่อว่าโรคอ้วนดีกว่า น่าจะคุยกันยาวนะครับ โรคอ้วน ภาษาอังกฤษ ตอนนี้เขาเรียกโรคอ้วนว่า obesity มันจะมีหนังสือภาษาอังกฤษเล่มหนึ่งที่มันดังอยู่ เขียนโดยด็อกเตอร์เจสันฟังนะครับ ก็หนังสือเล่มนี้นี่ขนาดนี้หนาปึกขนาดนี้ชื่อ Obesity Code นะครับ เมื่อต้นปีตอนผมทำทัวร์ของ National Geographic Expedition ทัวร์ตัวนี้เพิ่งเข้ามาในไทยนะครับ ของ Expedition นะเมื่อก่อนมันเข้ามาในนามของอีกบริษัทหนึ่งอ่า National Geographic ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามีชื่อเสียงขนาดไหนเนาะ อ่าแต่ตัวนั้นเป็น Journey Journey นี่ก็คือเกรดระดับกลางมีโอกาสได้ทำทัวร์ระดับสูงโอเคอ่ามันเป็นอดีตไปแล้วตอนนี้ก็บอกแล้วว่า Set Zero โควิดมา Set Zero ทุกคน อวสานครับ ผม ไม่ได้ให้ความหวังใครนะครับ อ่า บอกเลยว่าเรื่องทัวร์เนี่ยนู่นน่ะปีหกเจ็ดนะครับ คุณจะรู้อีกทีว่าคุณจะทำอะไร เกี่ยวกับวงการทัวร์ ถ้าเขามีนะครับเขาไม่ยอมให้คุณได้มาเริ่มต้นหรอกครับ โอเคนอกเรื่องไปแล้วขอโทษด้วย นะครับ เรื่องโรคอ้วนเนี่ย obesity code เนาะผมกลับเข้ามาเรื่องนี้ดีกว่าที่เราจะคุยกัน ตอนนี้ ผมบอกได้เลยว่า ถ้าคุณมีพุงอ่ะ ก็คุณมีโรค ไม่รู้ว่าโรคอะไร มันต้องมีสักอย่างแหละครับ อย่างน้อยอ่ะมันต้องมี ถ้าผมเจอมนุษย์เดี๋ยวนี้นะใครจะว่าผมเป็นหมอดูเป็นอะไรก็ได้ <laughs> ผมจะบอกเลย คุณเป็นอยู่สองอย่างหนึ่ง นอนไม่ได้คุณภาพนอนไม่หลับสอง คุณไปกรดไหลย้อน อันนี้คือ standard standard มาตรฐานของมนุษย์ในปัจจุบันครับ เพราะว่าอะไรบทบาทของ <laughs> พฤติกรรม ในการกินในการดำรงชีวิต มันทำให้เกิดโรคพวกนี้ นะครับ ทางภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า เอ็น ซี ดี มี S ตัวเล็กย่ออยู่ข้างล่าง เอ็น ซี ดี อ่ะภาษาอังกฤษเรียกว่า non communicable disease แล้วเขายังมี S พ่วงอยู่ข้างล่างนะครับแสดงว่ามันไม่ได้มีอันเดียวมันมีเยอะ เบาหวานความดันหัวใจไทรอยด์เกาต์ โรคพวกเนี้ยมันเป็นโรคที่ไม่ได้มาจาก ไวรัส เป็นโรคที่มาจากพฤติกรรมมาจากตัวพวกคุณนี่แหละครับ อย่าคิดว่าคนอ้วนเป็นอย่างเดียวนะครับคนผอมก็ระวังดีๆ เคยได้ยินไหมครับ ไขมันพอกตับ เพื่อนๆผมก็มาคุยกับผมเฮ้ยระแวงว่าเป็นไปไปตรวจเป็นเป็นจริงๆคุณเคยกินแกงเขียวหวานไก่ที่ใส่หัวใจไก่อะที่มันมีไขมันอยู่รอบๆไหม มันเยอะๆหุ้มหมดเลยนะอันนั้นแหละครับนะข้างในร่างคุณเป็นอย่างนั้นนะครับพอมันหุ้มเยอะเข้าเยอะเข้าเยอะเข้าอ่ะ มันก็ทำให้หัวใจคุณไม่ทำงานคุณก็หัวใจวายแค่นั้นเด็กๆมันไม่มีซีเรียสอะไรมาก บอกเลยว่า พฤติกรรมการกินเนี่ย อย่างการที่เข้าใจอะไรผิดๆอ่ะคุณบอกว่าโอ้ยฉัน healthy ฉันกินน้ำผลไม้ ผมไม่บ่งบอกชื่อนะที่บริษัทใหญ่ๆเขาขายกันเขาโฆษณาน้ำผลไม้งั้นห้ามผลไม้นี่ผมจะบอกให้อะไรก็ตามถ้าคุณสกัดออกมาแยกชิ้นส่วนแยกโมเลกุลเขาออกมา คุณไม่มีทางร่างกายคุณไม่มีทางรับรู้และบอกได้เลยว่าผลไม้อะถ้าคุณคุณกิน จี เอ็ม โอ ไม่ถูกต้องตามฤดูกาล ร่างคุณอ่านโค้ดไม่ออกครับ ถ้าไม่ไม่ได้ในฤดูกาล เขาอ่านโค้ดอะไรไม่ออกเพราะเขาอ่านโค้ดไม่ออกน้ำตาลในผลไม้ไม่ใช่กลูโคสนะครับเป็นน้ำตาลฟรุกโตสหรือว่าฟรักโตสเนี่ยแหละ ไอตัวนี้แหละตัวดีร่างกายใช้ไม่เป็นนะครับใช้ไม่เป็นเลย เนี่ย ระบบทุนนิยมอ่ะมันเข้ามาสู่พวกเราอ่ะ เยอะจนที่เราแยกแยะไม่ออกแล้วคุณรู้ไหมบริษัทใหญ่ที่เขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงที่เขาขายของให้คุณอ่ะ ร้านสะดวกซื้อนะตอนนี้เจ้าของเขาลงทุนทำธุรกิจอะไร เขาลงทุนทำโรงพยาบาลครับ ธุรกิจในโลกเนี่ยมีเป็นล้านล้านธุรกิจทำไมเขาไม่ทำทำไมเขาต้องทำโรงพยาบาล องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ บอกว่าอีกห้าปีข้างหน้า โดยประมาณ อินซูลินเนี่ยจะหายากที่สุดในโลกเนี่ยแล้วอะไรก็ตามที่มันหายาก เสร็จแล้วอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นราคาครับทุกคนอยากยื้อชีวิตไว้หมด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่า มนุษย์รักตัวเองที่สุด มนุษย์เคยเอ่ยอ้างว่าฉันรักคุณอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่ผลสุดท้ายมนุษย์รักตัวเองที่สุดครับ ดูสภาวะการบริโภคการกินของคุณอ่ะคุณบอกว่ารักลูกหลานคุณบอกว่ารักคนรอบข้างคุณบอกว่ารักครอบครัวแต่สภาพการกินของคุณอ่ะคุณรักเขาไหมล่ะ คุณกิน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 จนตัวแตกอ่ะ แล้วคุณมาเป็นภาระเส้นเลือดแตกในสมองเป็นพาราไลซ์ เดินไม่ได้แขนขาพิการมั่งอะไรมั่งเวลาคุณออกไปเที่ยวไปกินอ่ะคุณไม่ได้คิดถึงครอบครัวอยู่ข้างหลังเลย คุณซัดซัดซัดเข้าไปอ่ะคุณไม่ได้ใช้สติอ่ะในการกินอ่ะ ผมจะบอกให้ว่า เนี่ยผลมันออกมา ลำบากนะครับ โอเค เมื่อตอนบ่ายเนี่ยผมคุยกับยูทูบเบอร์ ผมไม่เก่งเรื่อง ไอ ที เท่าไหร่หรอกผมถามเขาว่า ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับคุณ ดีเจกุ๊กไก่ นะครับเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง ผมถามเขาว่าจะทำยังไงให้ทำหน้าปก ของคลิปของผมเนี่ยเขาก็บอกวิธีมา ถ้าเกิดว่า ถ้าผมทำได้จะเห็นรูปของผมอะ สมัยก่อน ตอนนั้นอ่ะ แล้วคุณจะตกใจ ผมเอารูปของผมลงไปหน้าปก นะครับ อ่า ผมไม่ได้ชี้ลึกลงไปในรายละเอียด ซึ่ง ผมทำคลิปขึ้นมาเนี่ย ผมไม่อยากรบกวนเวลาคุณเยอะ เอาแค่หลักๆก็พอ แล้วถ้าคุณสนใจจริงๆอ่ะ คุณหลังไมค์คุณ ไอ บี คุณถามผมมา เดี๋ยวผมจะหา คิว อาร์ Code ใน ไลน์ ของผม ผมจะทำหน้าเพจ ใน Facebook แล้ว inbox ถามผมเป็นการส่วนตัวได้ ผมยินดีตอบทุกคำถามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รอตัวนี้อยู่แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง กำลังล้อกำลังเดินทางมาผมผลิตล้อไม่ได้ถ้าผมผลิตล้อได้นะ Bridgestone เจ๊งแล้วครับ นะครับเนี่ยผมผลิตไม่ได้บางตัวผมผลิตได้ไอ้บางตัวผมผลิตไม่ได้ผมจำเป็นต้องซื้อซื้อมาดัดแปลงมาทำเอามาเล่นนะครับ ทุกคนได้ออกกำลังสุขภาพร่างกายแข็งแรงคลิปนี้ผมขอทิ้งไว้แค่นี้นะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมเจคนแฮกล่าง Body Hacker ไดเอ็ทวิถีพุทธ <laughs> เกือบลืมตลอดเลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ